สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ช่องของเกษตรก้าวนําทางกลับมาอีกแล้วครับชมครับ คลิปนี้เรามาดูบอนสีนะครับ ตัวทำหัวส่งออกต่างประเทศนะฮะ ก็ยังเหมือนเดิมนะ ปีที่2ของการส่งออกนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมชมครับ ตัวนี้จะเป็นตัวทำหัวนะทำฟอร์มหัว เนี่ยมีสวยๆเลยนะครับ สวยมาก ก็ไม่เน้น <laughs> สายพันธุ์นะ แต่เน้น หัวนะครับ ตัวนี้ นี่ฮะชม มีไก่มีอะไรด้วย มีแต่สวยๆเลย ดูตัวนี้ ชัดเจน นี่ ไม่เน้นสายพันธุ์แต่ว่าเน้นหัวนะครับ มีแต่กอใหญ่ๆสีนี่สวยมากเลย นี่แต่กอใหญ่ๆเลย ปูนไก่ก็มี ดูตัวนี้ พวกนี้จะเป็นไม้เพาะเมล็ดนะฮะชมครับนะไม่มีชื่อนะ เป็นฟอร์มใหญ่นะพวกนี้จะติดดำ ติดดำ อันนี้จะเป็นไอ้ บอนกาบนะตัวนี้นะ ดูสวยงามมาก มีเยอะด้วย เดี๋ยวมาดูทางนี้ มาแอบถ่ายเจ้าของสวนไม่อยู่ <laughs> เจ้าของสวน นี่ตัวนี้สวยมากครับชมครับนี่ก็เป็นบอนกาบนะนี่บอนกาบ ตั้งพ่อแม่พันธุ์ได้สวยนะ สวยสวย พวก ตระกูลเพาะเมล็ดทั้งหมดนะฮะ ดู เน้นหัวอย่างเดียว พวกนี้เน้นหัวอย่างเดียว ไม่เน้นชื่อ โอ้โห ใบหอกนะ อันนี้เป็นใบหอก ดูใบหอก เนี่ย นี่แต่ต้นสวยๆนะใบหอกนะ ตัวนั้นจะเป็นใบกาบฮะนี่ บอนแข้ง ดู ใบไผ่นะเนี่ย นี่ใบไผ่ฮะ นี่แต่ฟอร์มสวยๆนะ น่ะ ไม่เน้น สายพันธุ์แต่เน้นหัว ดูทรงใบหอกตัวนี้สวยนะมีแม่เป็นหูนะมีหู นี่สีนี้สวย ดู นี่สีนี้ โอ้ใบไผ่ โอ้มีไผ่ดำด้วยนะ นี่นะ สีดำ อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ช่วงครับมันอาจจะดรอปนะในกล้องนะฮะ แต่ว่าบอนโอ้โหอลังการมาก ปีกินรี บอนเก่าโบราณนะ บอนเก่าโบราณเลยดูสีสันก่อน นี่ดูสีสันก่อนบอน พระนคร <laughs> พอจะจำได้ฮะพอจะจำได้อันนี้เป็น อะไรนะ สีขาวตัวนี้ชื่อจำไม่ได้แล้วชมครับ ไม่รู้อะจำไม่ได้อะ ตัวนี้จะเป็นใบไผ่สีนี้สวยมาก เนี่ย บอนกาบ นี่พามาชมสวนนะครับชมครับถ้าท่านใดสนใจอยากได้นะครับฟอร์มใหญ่ๆนะก็สามารถทักไปเกษตรมาได้นะครับ เผื่อเราจะมีแบ่งให้นะฮะอันนี้เป็นใบไผ่นะครับ ใบไผ่ค่อนข้างที่จะมีน้อยตอนนี้เพราะว่า เห็น ป้าแกบอกว่ามีคนเอาไปเยอะแล้วนะใบไผ่ โอ้ตัวนี้ดู โอ้สีนี้ดู ดูดิ สวยอ่ะ ดูใบไผ่ใบไผ่ เนี่ย ดู แต่ตอนนี้บอนสีกลับมาเริ่มกลับมาเล่นกันนะ บอนเก่าโบราณนะครับ ดูกระดูกแบบนี้เลยใบไผ่ นี่ ใบไผ่ล้วนๆอยู่ตรงนี้ นู่น ใบหอก นี่ ลวดลายไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับ ลวดลายไม่เป็นสองรองใครแน่นอน ดู สวยมาก นี่ สวยจริงๆดูตัวนั้น นี่ เดี๋ยวเราจะต้องข้ามไปฝั่งนั้น ข้ามไป โอ้ยดู ตัวพ่อเมล็ดไม่ธรรมดานะชมนะมีตัวแปลกๆเยอะนะ เนี่ยเห็นไหม สวยมากเลย ดู ดู นี่ นางไหมนะตัวนี้นะ ดูตัวนี้ อยากให้เห็นสีสวยมากมันแดงแดงมากๆเลย นะครับนี่เห็นไหม ลายกระหนกลายไทย โอ้ยสุดสุดเลยครับ หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยาหยี <laughs> ดูใบดูตัวนี้ซะก่อน สวยมากอ่ะเนี่ย พวกนี้ขาย500นี่ไม่มีใครตินะครับชม มีแม่ค้าหลายเจ้าแล้วเข้ามาเอานะ นี่นะ กระถางละ500 500เนี่ยไม่มีใครตินะ เพราะว่าความสวยของ ใบหอกกับใบไผ่นี่ไม่ต้องพูดถึงฮะนี่ ดูการกัดสีซะก่อน ดำ ดำกัดสีแดงนะฮะไม่ค่อยมีนะครับถ้าไม่ใช่พ่อเมล็ดนะผู้ชมนะ ดู เนี่ย มันเป็นสีแต้มๆไง โอ้สวยมาก นี่ บนกาบก็มี ดูตัวนี้ดูตัวนี้ ให้ดู นี่จะเป็นใบไผ่ติดใบหอกนะครับนะไผ่กับหอก ผสมกัน พ่อแม่พันธุ์ อยู่โอ้ นี่ก็นี่ลื้อไปกันจะเป็นหัวครับ มันมีหัวนะผู้ชมนะนี่ดูตัวนี้สวยมากเลย เนี่ย โทนมืดๆตัวนั้นจะไปโทนสว่างนะ <laughs> โทนสว่างโอ้ดูตัวนี้ออกดอกออก หลอดมาใหม่ดูดิ โอ้ ด่างออกแบบดำๆเดี๋ยวเราไปดู ทางนี้มีอะไรอีก นี่จะเป็นตระกูล จอมทัพ เดี๋ยวไปดูแม่พันธุ์ตรงนั้นอีกสักหน่อยใหญ่ เขาได้จะรื้อขายแล้วนะตอนนี้นะ มีสิทธิ์ที่จะรื้อเป็นหัวขายนะครับผู้ชมครับท่านใดสนใจนะ ก็สามารถทักมาได้เลยนะฮะ ดูตรงนี้ นี่ ดู ไปนู่นเลย ยาวเหยียดเลย ก็จะมี เริ่มจะรื้อขายบ้างแล้วนะขายหัวนะฮะผู้ชมครับท่านใดสนใจนะ บอนใหญ่ๆอย่างนี้นะครับนี่ สวยๆอย่างนี้อ๋อตัวนี้เป็นบ่อทองเนี่ยบ่อเงินบ่อทองครับผู้ชมครับ ลืม ดูสี เหมือนว่าเราจะจำได้แต่ว่า ก็นึกไม่ออกนะ บ่อเงินบ่อทองฮะผู้ชมครับนี่ดู นู่นอยู่ในนู่นก็อีกนู่นเป็นตู้เลยนะครับ เป็นตู้ใหญ่ๆเลยนะฮะ อ่ะโอเคประมาณนี้ ถ้าใดสนใจยังไงก็สามารถทักมาได้นะครับนะสอบถามได้เกี่ยวกับพวกบอนสีนะฮะผู้ชมครับนะฮะ ก็สามารถแอดไลน์ได้นะครับนะเบอร์ 0913708729 หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับ นะ เป็นไลน์เป็นเบอร์ของนายเกษตรเองนะฮะ เนี่ย ตอนนี้จะติดเหลืองนะออกเหลืองๆนี่ โอ้โห อลังการ ดู ใบใหญ่เบ้อเร่อเท่อ นี่ ออกดอกไม่ผสมปูดู นี่ดำเลยเนี่ย เนี่ยตัวนี้ดำเลยเนี่ย เนี่ยดำปึ๊ดเลยเนี่ย นี่ดู ลวดลายซะก่อน กระดูกมาดำมาสวย โอเค